สวัสดีครับ อะไร
อ๋อโทษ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 
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TCG PlayGround channel การ์ดเกมกาวที่คนเล่นไม่กาวครับผม
เย้
ไม่จะพลอยเต่าอย่างเดียวเลย เดี๋ยวดิ
แน่นอน
อ่ะ วันนี้ก็ gameplay นะครับผมอยู่กันแบบเกือบครบนะฮะ ก็วันนี้จะเป็นContractor นะครับฮาเดสแล้วก็เฟลมา
ใครอะเฟลมาทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นอะ
เฟลมาที่ไม่ใช่
เท่
หน้ามืด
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 เฮ้ย
บอกว่าเจอ
นะฮะ
contract ตัวใหม่หน้ามืดเลย
กับกอบทอง
กับ
กอบ
กรอบ
อันนี้
ทอง
ทอง
secret นะครับ
เป็น secret นะฮะอันนี้เป็น
secret
secret ราคาแพง
แพงกว่า10เท่า
โอ้ย
จริงครับ
20 เท่า
20 เท่า
20เท่า
เอาเริ่มเลย
นะ
อ่ะเพื่อไม่การข่มราคานะครับ ก็เริ่มเลยดีกว่า
สี่
สี่ครับ
เฮ้ย
เอ้ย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 
จัดครับ
โอ้ยเลือกเลยครับ
6ครับก็ยังชนะอยู่ดี
กูเตรียมมาจากบ้าน
ไม่ได้ครับ อันนี้เป็นเต๋าแบบนับเลขนะครับ ไม่เหมาะกับการทอย
เอ้ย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 
เฮ้ย สตาร์ทที่0หรือเปล่า
ไม่มีศูนย์
วางไว้ก่อน
เอ้ย
ไม่มีศูนย์
จะได้20
ไม่เหมาะกับการทอยนะครับทุกคนเป็นเต๋านะครับ
เริ่มก่อนครับ
โอเคครับ
พอไม่ได้ก็หนึ่ง ลงไปก่อน
พี่หล่อฮาเดสนะครับ โอ้โห โม่3โกงมากๆ หรือเปล่า
ไม่โกง
รู้แบบ ไม่ได้เลยเลย
ไม่โกง
หายแล้ว
ก็เริ่มตัว
จริงๆต้องหาเลสสามไม้สามแล้วก็ทิ้งจั่ว
เฮ้ย อันนั้นมันก็โกงอะไร
ไอสามครับ
อ่ะก็นั่นนะเขาเรียกโกง
พันเชิญเฟลมาเฟลมาตีครับบวกของเขา
สองเขา
แฟดหน่อยครับ
เชิญครับ
2ทิ้งมือ
ไม่เอาเข้าเหรอครับ
ก็เดี๋ยวค่อยแพ้
ทิ้งมือ 1ใบ แล้วก็ ประกาศ2เม็ดครับผม2เม็ดเสิร์ฟแล้วก็วันเปิดเทิร์นจะได้บวก2เขา
เชิญครับ
เฮ้ย
ฮาเดสอีกใบ
ตอนเล่นนะขึ้นแต่โลกม่วง
โอ้ย
โอ้
ชาร์จ1คนนี้ถูกทิ้งชาร์จ1คนนี้ถูกทิ้งเด้งขึ้นชาร์จ1
ให้คนเดียวนะ
แล้วเธอคนเดียวไม่ให้ secret ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันบังอาร์ต
เออมันบังนะเว้ย
บังอาร์ต
บังอาจ
บังอาจ
บังอาร์ต
ปรากฏว่าลงไม่ได้ผ่า
ก็เทิร์นจั่วครับ
โธ่
มันลงไม่ได้จริงนะเว้ย
แบบนี้ถอดคอได้ตัวหนึ่งนะ ได้2เม็ด
เดี๋ยวหาว่าอ่อนให้
ใจสามครับ
มันลงไม่ได้
ก็สมควรนะ
เทคใบนี้เนี่ยไม่เปิดท็อปครับ
ขอท็อปหน่อยไม่มีตัวใหญ่หรือเปล่า
อ๋อบวกหนึ่ง
สามครับ
1 เขา
เขาครับ จ่ายสองครับ
คนหาว่าเราเซตมือ
เมื่ออัญเชิญมาครั้งที่สองทำการใบเอฟเฟกต์ Nexus แล้วก็แกนวอลเกอร์ Nexus จนเข้า Start Step ผมอีกทีครับ
เว้
ผ่านเลย
ตอนนี้
ใบเอฟเฟก
ขอชาร์จไม่ได้ ไปเอฟเฟกต์อย่างเดียว
ใบเอฟเฟกต์
เหลือเจมเหลือเจม
เหลือ gem
เหลือเจมนะ
ไม่ ได้ตัวอย่างตัวโอเค
พอ turn จั่ว เว้
โอเค
ยิงได้
เหลือเจมเนาะ
ไอเจม
ได้ครับ ใช่ต้องเล่น ผมก็เล่นอย่างนี้ตลอด
ขอชาร์จไม่ได้ครับ
พอชาร์จไม่ได้
มันจะไม่ชาร์จ
แต่ว่ายังไคโฮอะไรได้อยู่
แต่ ยัง มีคอให้ไคโฮอยู่
แล้วก็ แลกไปเลย
ตี
ไคโฮ
เปล่าจริงๆที่อยากทิ้งมือ
ทิ้งหมด
ทิ้งหมดมือ
จั่ว4ใบ
ถ้าทิ้งหมดมือได้จั่วสี่ แล้วก็ถ้าทิ้งแล้วไคโฮจะได้ถอดคอบน
แล้วก็ ต่อ
เบรด
ฟิวปะ
1ใบ
เมจสเบรดเมจ
สปิริตเท่านั้นสปิริตเมทเท่านั้น
สปิริตเท่านั้นไปแคสครับ
6 เม็ดแพ้
โอเค ไม่แฟดครับ
2แต้ม
2 gem flash ไหมครับ
ไม่แฟด
ไม่แฟดด้วย
รับอะไร
ครับผม
เข้าเดินจั่วครับ
หาแล้ว
ถ้าหากินง่ายๆของฮาเดส
ก็เอาไว้มือเจ๊ง
ใช่
ไม่มัน6 แต้มเลย
ไม่จำเป็นต้อง manifest ทุกครั้ง
อืม
จ่ายสามครับ
พอฟาดก็พอ
จำไม่ ผมไม่ได้เฟซมันไม่ถึง10 ครั้งอะ ตั้งแต่เล่นอะ
จ่ายสามครับ
ไม่ถึง5ด้วย
ผมลืมไปด้วยซ้ำว่าแม่ง manifest ได้ <laughs> ผมลงสดทุกรอบ
เทคใบนี้บอกว่าเมื่ออัญเชิญครับ
ใช่
ครับผม
บวกหนึ่งเขาจั่วใต้กองหนึ่งใบ ถ้าเขาสี่ขึ้นไปแล้วก็มี เฟลมาอยู่อะครับในจิตวิญญาณจะถือว่าเป็นการอัญเชิญสองครั้งครับ
ครับ
แล้วก็เทคใบนี้บอกว่าเมื่อสปิริตเผ่านั้นคลาวอัญเชิญครับจั่วหนึ่ง
จั่วหนึ่ง
เทคครับ tap
อืม
เมื่อ tap ครับบอกว่าการอัญเชิญครั้งต่อไปอะครับทำงานสัญลักษณ์ลดเพิ่ม
เขา
เพิ่ม
สัญลักษณ์ลดค่าไล่เหลือลบหนึ่ง
เต็ม ขอเพิ่ม
โอเค
เพิ่มให้อีก1เม็ด
เพิ่มอีกหนึ่งเม็ด
ก็คือจากสัญลักษณ์รถคอร์ส2เม็ดก็จะเป็น3เม็ด
จ่ายหนึ่งอยู่ดี จ่ายหนึ่งอัญเชิญครับเทคเหมือนเดิม
ใบ
ใบฮะ
อ๋อแม่ พอชาร์จกี่โมง
โคชาร์จกี่โมง
ผ่านแล้ว
ไม่เป็นไรเล่นเหมือนเดิม
เน็กซัสตรงนี้
ใช่ครับ
มีเกมอย่างเดียว
แล้วถ้าเน็กซัสใบใหม่
โดน
ก็โดน
โดน
แหว
มีเกมเหมือนมีเกม
มีเกมนะแต่ว่าแปะลงมาก็คือคอชาร์จไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย
เซต
ถ้าเป็นเทคสปิริตเองอะแบบลงมาให้คอแคนบอล
ได้ครับ
ได้
ปกติใช่ไหม
มันรับของมันรับของได้
ลงตัวสอง
อ๋อ
หาของเองไม่ได้
แล้วก็อัญเชิญได้เนาะ
โอเค
อัญเชิญ
อัญเชิญที่ไม่เกินเขา
ไม่เกินเขาซึ่งเขาไม่มี
เฮ้ยแต่จั่วได้ไง
เฮ้ยเฮ้ยไม่เกินเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่เชิญไง
ลงเฉย
ก็ลงเฉยๆแล้วไม่
ก็คือ
อ๋อ
เกินไง
จั่วมา
โอเคโอเคอ๋อโอเคโอเค
ตั้งแต่คลิปแอดโฮแล้วไม่ได้เรียกเลยจากมือทุกใบ
โอเคโอเค
ถ้าเกิดว่าไม่อัญเชิญก็คือไม่ต้องทิ้ง
ๆเขาเรียกจากมือนะ
โอเค
หัว
เย้หนึ่งเขาจั่วหนึ่ง
หนึ่งเขาจั่วหนึ่ง
ทำเขาเองก็ได้วะ
ต้องมาพึ่งอะไรแบบนี้
นั่งหมดความหวัง
แฮนด์เมด
ตอนนี้อยู่ในสถานะที่คอชาร์จไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้
ไคโฮก็ไม่ได้นะเปลี่ยนมือไม่ได้ ใช่ไหมไคโฮไม่ได้
แล้วเปลี่ยนมือได้อยู่ดี
เป็นมือได้อยู่ดี
ขอเปลี่ยนมือได้อยู่ดีขออนุญาตดู
บอกว่าใช่เปลี่ยนมือได้อยู่ดี ใครโฮวะคุณ
อ๋อเป็นการไฮโคเพื่อถอดคอ
เพื่อถอดคอ
เพราะว่าของครับ
ตีเป็นการทิ้งเพื่อเปลี่ยนมือ
ใช่
อืม
ฉลาดมากนะไปเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าเก่ง ไม่เคยบอกเลยว่ากาก
ไม่ก็คือก็รู้ว่าเก่งแหละแต่ไม่คิดว่าจะฉลาดขนาดนี้
เก่งขนาดนี้เออ
ฉลาด
เดี๋ยวสองลง
ซันโซโมเดลฉลาดทุกตัว
เฮ้ย
บวก2คอร์ส ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวตัวเดียวพอ
แล้วก็ทิ้งมือ
ทิ้งมือเพื่อบวกความข้างหลัง
ทิ้งบวกคอร์ส
ให้รถแพงๆหน่อย
มันไม่มีตัวบวกเขาเลยอะ
ไม่สน
เมื่อทิ้งมือครับผมคนนี้
ยิงทำลาย
ทำลายสองต่ำ
คอสองไม่ต่ำ เมื่อมีการทิ้งมือ ในให้กระติบหรือเปล่า
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ใช่
ใน
ใน attack step ของเรานะครับ
ของ
ไม่รู้
เราเหรอจิบุนเหรอ อาตาไก
เฮ้ยโอทาไกโอทาไก
อาตาไกเอออาตาไกเออ
สองฝ่าย
ของเรานี่โง่นะ
ใช่เทคนิคของเราโง่
โง่นะ
หมดความหวังไม่มีเจม
ละลายทิ้งหมดนะ
เฮ้ย
ทีวิวสามตัวเพื่อบวกคอแล้วก็
ครับ จั่วสี่
จั่วสี่ครับ แล้วก็เมื่อเห็นทิ้งมือยิงนั่นแหละ
อืม แต่ไม่ได้ถอดคอ
เห็นทิ้งมือหรือถอดคอใช่ไหม
แฟด แฟดครับ
แล้วก็ลูด
แล้วก็ลูด
อ๋อได้รูดอยู่เดียว
สามเม็ดแค่
เวล 23
มือ2 3
อ๋อโอเคโอเคไม่แฟดครับ
2เจม
หลับเลย
หาเลย
เสียไรขนาดนี้แล้ว
ก็ทันจั่ว
เสียใจ โอ้
โอ้ ยอม
ไม่รู้จะสงสารใครก่อน
ยอม
ยอม
ไอ้เหี้ยมันไปต่อไม่ได้ เกมที่สอง
เหลี่ยมโฆษณา
เกมที่สอง
เริ่มก่อน
เหลี่ยมการ์ดนี่แหละ
เฮ้ยดูการ์ดในมือก่อน เริ่มก่อนแล้วหลัง
เริ่มก่อน
เริ่มก่อน
เชิญ
ยังไงก็ต้องเริ่มก่อน
อยากจะร้อง
ร้องใหม่
ลองซีดอาซีดอา
จ่ายสามครับ
เฮ้ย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 
บ้านเทนวัน
เด็กอะไร
บ้านจากยุคไหนเนี่ย
เด็กอะไร
เซตเบอร์ครับ
เด็กเติมเลยครับ
ผ่านเลยครับ
เปลี่ยนเด็กก็เรียกจัดอะครับ
เอาดอ รีเฟรช ไปก่อนเลย
มาแล้วนะฮาเดส
ขึ้นลูกตาเลยโกงอ่ะ
หนึ่งเม็ด
จริงจริง
เออใช่ไหม
เออตอนเล่นอิซานามิอิซานามิขึ้นตาวะ
ไม่เห็นขึ้นเลย
เดี๋ยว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 
อ๋อโทษโทษโทษ
เดี๋ยวรออิซานามิได้ contact ก่อนนะ
มึงกลัวไม่มีซีนเหรอ
ไม่สิ ขึ้นลูกตาเลย
ไปใส่เฮอร์เมสป่ะ
แอดโทรบอกว่าไม่ได้พูดเลย
ไปใส่เฮอร์เมสเฮอร์เมสมาแล้วเนี่ย
ใส่เฮอร์เมสเนี่ยแล้วก็เล่นอิซานามิซานากิ ถ้าเกิดว่าบอกว่าไงอยากได้หลุมนะมีเฮอร์เมส แต่อยากได้เวทนะใส่ฮาเดส
โอ้ โอ้โห เยี่ยมเลย
เข้า turn จั่วอ๋อไม่ start step
โอ้ไม่กดเทคด้วย
เฮ้ยต้องกดเทคก่อน
ต้องกดเทคก่อนใช่ไหม start step ครับ
อ่า
แปะ spirit หรือ magic หนึ่งใบไว้ที่นอกมือ จั่วเพิ่มหนึ่งเข้า turn จั่วอีกหนึ่ง
อืม
จะบอกว่าไอ้นั่นมันไม่กดเทคด้วย มา
ไม่กด
อย่าไปกดมือดี
ยาม
ไม่มีอะไรอยากทิ้ง
จ่ายสองครับ
อืม
แจกหนึ่ง
ไม่มาไม่มา
ไม่มา
ไม่มา
ใจหนึ่งทำอะไร
สัตว์
ใจหนึ่ง
อืม
จะเก็บคอไว้เล่น
จั่วหนึ่งครับ
ไม่งั้นมันจะโดนทอสยังไงล่ะ
จั่วหนึ่งใบ โอ
นะไม่งั้นมันจะโดนทอสยังไงล่ะ
้
Attack Step ครับ
ครับ
สองสอง
ตี
ทำเทคก่อน
บวก 2เขาครับ ต่อคอ1เม็ดลงแพ้
โดยล็อกม่วง ไม่แฟด
ตีโดนไม่แฟด
ไหลครับ
เชิญครับ
ทิ้งมือหนึ่งใบ
จั่วสองหรือจั่วหนึ่ง
ตัวสอง ตัวหนึ่งขยะแล้ว
ได้ใหม่มาไม่เคยใช้นะฮะ
ไม่ใช่ก่อนครับ
ยังไม่ถึงมือกูเลยเนี่ยตอนนั้นน่ะ
เนี่ยถึงมือตรงเนี้ย
อึ๊บ
โมอีกรอบ
เว
อูแวะ
เฮ้ย
อูแวะได้2 เม็ดแวะตรงไหนวะ
ทำไมปกติ
ยังสามารถทำงานแกนวอลได้อยู่ปกตินะตอนนี้
ยังไม่โดนใบอย่ามาใบฉัน
เกมแรกก็ไม่โดนใบหรือเปล่า
จริงครับ
ตีเลยโมสองสองเขา
ไม่แฟดครับ
เฮ้ย ขุดได้ แต่นี้เก่งมากนะได้2เขาทันทีเนี่ย
ใช่ใช่ ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดเหรอแฟดหน่อยแล้วกัน
ทิ้งมือหนึ่ง
อ่ะเยอะละ
โอเค
สองเม็ดเสิร์ฟให้หน่อยครับแล้วก็
อ๋อเม็ดเดียวเสิร์ฟ
สองเขา
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเสิร์ฟ
ต้องบวก1เม็ดเสิร์ฟนะครับถ้าเกิดว่าบวก2เม็ดเสิร์ฟนี่จะไม่ไป
ก็เอาคอกลับไปเลย
โอเคไม่แฟดครับ
หนึ่งเจม
รับอะไรครับเบิร์ดจะทำงาน
เชิญครับ
เปิดเบิร์ดครับเมื่อเปิดเบิร์ดยิงคอ3เม็ดต่ำหนึ่งตัวครับ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่วางคอไม่เพียงพอ
แล้วก็อัญเชิญจั่วสอง
ใช่จั่ว2ก่อนแล้วค่อยอัญเชิญ
อืม ตัวสองก่อน
จั่วสองก่อนแล้วค่อยอัญเชิญ
เว้ ผ่านเลยครับ
ก็อัญเชิญครับโอเค Start Step อันนี้เป็นจิตวิญญาณเนาะ
ไม่รู้
ใช่ใช่
ตาเต็บ
สตาร์เต็ป
แตะครับ
ไว้ที่นอกมือจั่วหนึ่ง
เข้าเทิร์นจั่วอีกหนึ่ง
คอดอ
สตาร์เต็ปมึงลืมคอสสเต็ปหรือเปล่า
มือคนแล้ว ขอ
อ๋อใช่ใช่ มือเป็นคนสักที
มือเป็นคนแล้ว
หลังจากเป็นควายมานาน จ่ายหนึ่งครับ แจกหนึ่งครับ
ใจหนึ่งทำไร บ้านเยอะ
บ้านเล็กบ้านน้อย
แจกหนึ่งครับ
โอ้โหเป็นแพง
เทคครับผมจ่ายหนึ่งครับอัญเชิญ
โอเค
บวกหนึ่งเขาครับ แล้วก็เทคบ้านครับใช้ทีละเทค
อ่ะฮะ
ต้องประกาศทั้งหมดว่าจะใช้แต่เลือกได้อีกที
ใช่
ใช่ป่ะใช้ใบแรกครับจวน
อ่ะโอเคใบที่หนึ่งบ้านใบที่หนึ่งจั่ว
บานไปที่สอง
บ้านใบที่สองจั่ว
โอเค
บานไปที่สาม
เออไม่ทำอะไร
ถ้ายังจั่วอีกนี่ก็คือ
ไม่รู้
บ้านใบที่สาม
อยู่ที่ความโล่ง Happy Birthday
บวกหนึ่งเขาครับ
เฮ้ย
จัดไป Happy Meal
อยู่ข้าง
เย้
ๆน่ารักสัตว์
เย้
โครินครับ
แอดริม
เมื่อโครินฮิวหนึ่ง life ครับ
ไอ้ยอ
ฮิวหนึ่งไลท์
เย่
Attack Step
แน่ใจนะ
มันเมื่อตีมันจะได้ใบก่อน
ใช่
ใช่ทำเทคให้เสร็จก่อน
เพราะว่าเทคเมื่อตีเราเรียงได้ครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่เทคบังคับทำ
เออ
แบบไม่ใช่แบบว่าต้องทำก่อนถึงจะตีได้
โอเคโอเคถ้างั้นผมคงต้องใช้การ์ดใบนั้นก่อน
เชิญครับ
จ่ายหนึ่งครับ
แวะ
กดเบรก
จั่วหนึ่ง
อ่ะ
ทำลายใบที่มีคอ
คนนี้เหรอ
ใบนี้ใบนี้
มันมีคอไหมล่ะซีเคอะ
ไม่ยิง secret อ่ะ
เอ้ย ไม่ยิง secret เอาใบที่มีคอ
แวะ
ไป
วิญญาณ
แม่งไม่เคยไปจิตวิญญาณมาก่อนด้วย
ตีครับเมื่อตีเทคครับ เอา1เม็ดเอา life 1เม็ดมาวางที่สปิริต
อืม
ใบเน็กซัสและแกนวอลเกอร์เน็กซัสทุกใบจนถึง start step ผมอีกทีครับ
มา
เว้
แวะ
โดนแล้วฮะ
เออแล้วฮะ
โอเคแล้วก็เทคฟิลมาครับ
เจมไม่มี
บวก2เขา
อืม
มีนู่นมีนี่
เชิญครับ
กี่เจม
หนึ่งเจม
จิ้มเดียว
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟด
ไม่ครับ
ผ่านเลย
ตรงนี้นิดนึง เห็นทำกันอย่างนี้เนาะ จริงๆแล้วอ่ะ Official ไม่ทำ
ว่า
เพราะว่าในงานแข่งครั้งล่าสุดนะครับ Battle Spirit Tour เนี่ยเขาบอกตลอดเลยว่าอย่าวางข้างในตั้งวางข้างนอกนอน
อืม ให้นอนให้หมด
มันจะสับสนใช่ไหม
ใช่
โอเค
อีกอย่างหนึ่งเวลาแบบโดนเตะใบบนขึ้นมือเงี้ยแล้วเหลือตัวล่างไว้มันจะสับสน
ตารางก็ตั้ง
อะไรเงี้ยก็ระวังกันด้วย
ถอดเรท
ถอดไส้ตีครับแล้วก็เป็นโคโนเจ
ถอดเรท <laughs> ถอดเรทครับ
ถอดเหล็กเป็นโคโนเจ
ขนาดโคโนเจ็ตอะเวลาถอดไส้มันก็จับลุกนะหมายถึงว่าบอกว่าถอดไส้แล้วจับลุกตัวนั้น
ไม่ อันไม่ใช่การบันไดถอดเรท
ถอดเรท
ถอดเหล็กก็ใช่ก็ต้องนอนหมดเหมือนกัน
นอนเหมือนกัน
ถ้าลงมาก็คือโดนใบอยู่ดี
ใช่
โดนใบอยู่ดี
ถอดเหล็กกับตัวดีเลย
ตอนนี้แกนวอลเกอร์ไม่มี gem
ไอ้มี gem ไม่มีเทค
แกนวอลเกอร์ไม่มี gem
ไม่มีเจม
อ๋อเออว่ะไม่มี gem ด้วย
ไม่มีเกมด้วยโดนกอดเดอะเบก
แต่ว่ายังมีคนนี้มี gem อยู่นะครับ
ใช่มีเจม
ไม่เคยใช้ครับ
ไม่เคยใช้
พอดีไม่เคยใช้
ใส่ไว้อย่างเดียวจั่วไม่ขึ้น
อือหือ เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนยิงอีกกองไปเยอะๆตีสองเข้าโมสอง
หนึ่ง สองคุณได้คุณอะไร
ผมไม่พ้น
คงไม่พ้นอีหนูคนนี้ เป็นการ์ดหัวและ M ที่ราคาพุ่งขึ้นไปสูงมาก ถึงใบละ400ช่วงหนึ่ง
หนึ่งเกม
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดก็
แต่มันเก่งจริงๆตีแล้วบวก2เขา
แต่ตอนนี้ Hades สามารถกดเทคได้แล้ว
ใช่ กดเทคได้เหรอ
กดเทคหมายว่าเงื่อนไขครบแล้ว
อ๋อ
Manifest ครับ
Manifest จากไหนครับ
จากแทสเฮ้ย ไม่มีเทคหรือ
ไม่มีคอ Manifest ต้องจ่ายคอ 1
Manifest ต้องจ่าย
ต้องจ่าย
เม็ด
คอ
แล้วแต่
คอไม่
จาก
คอ
นะ
ใช่
นะครับ
แพ้แล้ว
มันเลย Manifest ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีคอบน
ตีไปเลย
ไม่แฟดครับ
Manifest ไม่ได้ก็ต้อง Mayday Mayday ก่อนแล้วกันนะตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้
Mayday Mayday
ไม่แฟดครับหนึ่งเจ็ด
รับหนึ่งเลย
เอาเลย
Mayday
เอาละ
Mayday
Start step
เข้าขั้นอันตราย
วิกฤต
วิกฤตแล้ว
จนครับ start แล้วก็ call
นี่ไม่ใช่พี่กิกครับนี่พี่วิกฤต
โอ้
แล้วก็ดอ
แล้วก็ draw
เออ
แล้วก็ refresh
อืม
ใบเดียวเสียวทั้งเด็ก
คอจากไหนอะ คอไปแล้ว
call ไปแล้ว ก็ call อันนี้ไง
ดีเซิร์ฟ
คอ
แทส
ไม่เกินใช่ไหมคือตะกี้เหมือน
ไม่เกินไม่เกิน call จากแทส
เอาเลย
อย่าตกเยอะ
เดี๋ยวตกเยอะเดี๋ยวกล้องสั่น
อย่าตบเยอะตอนนี้แอดโฮบอกว่ากูตัดลำบาก
ตัดคอแอนโฮแทนก็ได้ครับ
ใจหนึ่งครับ
ตัดคอมันดิ
อืม
เป็น4 ลด 3
ใช่ครับ เมื่อเชิญบวกหนึ่งเขาครับ
อืม
แล้วก็
จั่วได้กองหนึ่งใบ
นับเป็น2ตัว
อืม
ใช่ครับนับเป็นการอัญเชิญสองที เทคเฟลมาครับจั่วได้กองหนึ่งใบ
อืม
เทคบ้านครับใช้ทุกหลังเลือกทีละหลัง
อืม
หลังแรกจั่วก่อนครับ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนะ
ยังจะจั่วอีกเหรอ
มันยังไม่มาก็ต้องจั่ว
เออเพราะว่ามันมาสองเกมแล้วไง
จั่วครับ
จั่ว อันหลังที่2
จั่ว
จั่ว
หลังที่ 3
เออ จั่ว
จั่ว
จบแล้ว
กูไม่รู้
จบแล้ว
นั่งลุ้นอยู่สองคนเนี่ยลุ้นกันป๊อกเด้งเลย
ทำอะไรทำครับ
โอ้ยใช้เทค
โอเค
บิดเพิ่ม
บวก1
เพิ่ม
เซรักวิคอร์
ใช่ครับ
สีเหลืองให้กับการ์ดใบต่อไปที่จะอัญเชิญ นั่นก็คือ
นั่นแหละใบอย่างพวกเนี้ย
โอ้ย
ขอใบอีกรอบ
อัญเชิญครับใบอีกทีหนึ่งแล้วก็จดได้กองหนึ่งใบครับ
ใจ หนึ่งใจหนึ่ง
เว
ไม่จ่าย
อ๋อไม่จ่ายแล้ว
ใช่
มันลดไงมันลด
มันบวก
มันเป็น3-3
อ๋อ
ใช่มันเป็น3 ลด3
3 3
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อย่าง ก็ดี
อัญเชิญครับ
อืม
เมื่ออัญเชิญจดได้กอง
ขอดู top deck คุณหน่อย
โอ้
ขอดูทับเด็กครับ
กูสงสารใครก่อนดี
ได้เลย2 เอ้ย1เขา ตอนนี้เขาอยู่ที่8ขออีกรอบ
อัญเชิญครับ อ๋อจั่วใต้กองก่อน
อืม ห้าอีกรอบ
ได้อีก1 เขา
ครับได้หนึ่ง
กูว่าแถวนั้นแหละ
ผมก็ว่าแหละ
กูว่าแถวนั้นแหละได้กลิ่น
เด็กสีเหลืองอ่ะปัญหาของมันคือถ้าเกิดว่าการ์ดอยู่ตรงกลางจะจบเลย
ลงมาจั่วใต้กองครับ
อืม
ยอดเหลือจะเชื่อ
เอาอีกใบไหม
แปด
ได้2 เขา
เขา
ตอนนี้เงื่อนไขถึงแล้ว
มือมี 3ใบ
อืม
เป็นแมงแค่นี้แหละ
ไปไหนอะใบนั้นอะ
ไปไหน
ไปไหน
ไปไหนล่ะ
ไปไหนอะ
ใบนั้นไม่มี
ไปไหนอะเออ
ก็มึงไม่ให้กูลงโม่
เออ
อ๋อ
<laughs> เพราะใครกันนะ
ถ้าไม่มี
ก็
ได้อีกตัว
ก็ทางสะดวกอยู่นะ
ถ้าไม่มีก็ได้อีกตัว
อืม ได้อีกตัวแต่จั่วอีกรอบ
ใจหนึ่งครับ ลงมาอัญเชิญจั่วได้กองอัญเชิญมาครั้งที่สองจั่วได้กองสองใบจั่วได้กองอีกหนึ่งใบอัญเชิญมาครั้งที่สามได้ฮิวครับ
อืม
ก็จั่วได้กองสองใบ
ก็จั่วสอง ฮิวหนึ่ง
ฮิวหนึ่ง
มึงใส่ใบนี้อยู่อีกเหรอ
ให้
ไปไหนข้อสี่
ไม่ใช่
ไม่ได้ลองใส่ดู
เอาออกไปซะ
โครินครับ
โอลินมาแล้ว ศูนย์สลายโลกม่วงเทนเซครับไม่ใช่ละ <laughs> เห็นไม่มี
ไม่มี
มันใบเทคกูอยู่เนี่ย
กรอง เรียกว่ากอง
อ๋อคือศัตรู
หรือยัง
เฮียง ถึงกระถอนหายใจ
เริ่ม attack step ครับ
ครับ
การ์ดใบนี้จะบวก4 gem ถ้า turn นี้มีการอัญเชิญ4ครั้งขึ้นไป
เชิญ
อ๋อไม่ใช่ถ้า turn นี้มีการอัญเชิญ4ครั้งขึ้นไปบวก4 gem ถ้าเขา10 turn นี้อีกฝั่งจะไม่สามารถไล่การ์ดจากมือหรือนอกมือที่เป็นเลขคู่ได้ครับ
โอเค
Attack step ตีครับ
ครับ
เมื่อตีบวก2เขาครับเทคเฟลมาเตะครับ
อืม
นอนให้หมดเลย
อ๋อโทษ
เก็บใต้กอง
เตะเลเวลเลเวลเลเวล
สอง
สอง
เลเวล
สอง ผมเวลสอง
สีดำเกินอ่ะเลเวล2เลเวล2
เลเวลสองก็บอกอยู่เลเวลสอง
เฮ้ย
มืดเกินมองไม่เห็น
อ่า
แต่เด็ก
เมื่อออกจากฟิล
บนมือเขามี ไม่ถือ
โอเค ดิฟิลมันเด้งได้ใช่ไหมมันไม่ติดเป่าไม่ใช่เหรอ
เด้งได้ หนึ่งสีม่วงหนึ่งสี
สีม่วงหนึ่งสีออกฟิล
เด้งได้หมด
สบายแล้วสิ
สีม่วงหนึ่งสีออกฟิลจ่ายหนึ่งคอร์สอัญเชิญได้
ไม่งั้นบาบาทอสมันจะใส่ทำไม
ไม่งั้
บาบาทอสตัวดีเลย
นลูกชายคุณจะไม่เอาไปใส่
เฮคาดัน
เรื่องไม่ได้โคจา เว
ไม่ได้อะไรเลยนอกจากลงมาแล้วบอกว่าเมื่ออัญเชิญ
มา เมื่อเชิญครับ
ห้ามมีเสิร์ฟ
ถ้าไม่เสิร์ฟ
ไว้สี
ไรสี รับเอฟเฟกต์หรือเปล่า
ผมเลือก รับ
รับสิ
ห้าไม่เสิร์ฟ
เขาเลือกสิวะ
โอเคครับ
ศูนย์สลายทะเลกรุงเทพ
ตัวอย่างหรือเปล่า
มันสุสยาม
โอเค
แห่
ผ่านเลยครับ
ขอบคุณ
รอ
ตะกี้คุณดูยังไงมันไม่มีปะ
ทีมนี้จบกี่โมงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยไม่มีเทคอีกแล้ว
ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้นอกจากลงไปตี
เท่านี้
เจมมีเม็ดเดียวมีสองเม็ด
เราก็จะขุดมาเรื่อยๆ
แต่คุณก็ขุด
ตี สองเขาโม่สอง ทิ้ง
มีเวทแล้ว
อ๋อ
เวทยิง4 เม็ดต่ำ
แล้วก็ขุด เอามาเล่นอีกรอบ
โอเค
แฟดไหมครับ
แฟดครับ
ครับ
โคริน
ครับ
ทับมาแล้ว
ทำอะไรทำเลยครับ
ห้ามตี
สปิริตอีกฝั่งทุกตัวห้ามตี
ตัวห้ามตี
คอหนึ่งเม็ดมาจากเวท
ต่อเลยให้มันยังอยู่หรือว่าเกิดไปเลยผลลอย
อะไร
ฮะ
คนลอยครับ
ใช่ใช่ผลลอย
ลอย
ผลลอย ลอย
ลอยฉันลอยเธออยู่
ไม่แฟดครับไม่แฟด7,000 7,000
ไม่แฟด
ไม่แฟดครับ
รับไหล
อืม
เทคจากมือครับ
ครับผม
เฮ้ย จากมือมี
ปึ๊ดตื้อ
เฮ้ย
เฮ้ยฮิวหนึ่ง
จ่ายหนึ่งครับ ฮิวหนึ่งก่อน
แน่ใจ
แน่ใจ
ฮิวผมได้
ฮิวไปทางนู้น
อ๋อถ้าฮิวตรงนี้ได้
คอวอยไปทางนู้นบังคับฮิวเปล่า
ฮิวผมได้นะ
เฮ้ย
มันบังคับฮิวหรือเปล่า
บังคับครับ
ถ้าบังคับผมได้ฮิวนะ
ไม่ได้ฮิวครับได้คอบวก
เอ้ยผมไม่ได้ฮิวผมได้คอ
อ๋อถ้าคอบวกจะไปที่ตัวนี้
เอ๊ะมี ใช่
ใช่
สีม่วงมีคอบูแล้วเว้ย
ไม่ว่าอะไรก็ตาม
บังคับครับ
มีคอจากบอยทุกอย่าง
เอาบังคับไอ้ใช้ครับ
อืม
ใช้โดดมา
ใจหนึ่ง โดด
อืม
เมื่อโดดครับเมื่ออัญเชิญ
ฮิวก่อน
อืม
ฮิวก่อนใช่ไหมฮิวก่อนได้คอปุ๊บ
ฮิวก่อนเอาไป
ยิง
ตูม
เราก็ได้ยิงอีกตัวปะ
มันยิงหนึ่งเกมต่ำกันสองเกมขึ้น
อ๋อโอเค
ใช่ไหมใช่ไม่ผิด เล่นไปเล่นไป
ผ่านแล้วครับ
สองขึ้นกันหนึ่งต่ำ
ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
โอเคครับสตาร์ท ช่วงหนึ่งครับ
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเหรอ
คิดว่าจะเกิน
สามเกมไงสามเกม
ก็เทิร์น
เกมที่นี่ก็40
จั่วครับ
นาทีแล้ว
ยังหาไม่เจอเลยครับ
ต้องหาอีกใบ
ใช้เทคครับ
เชิญครับ
ในเมน เอาวันตัวมันไปใต้กองแล้วเอาเฟลมาขึ้นมือ
ครับผม
จ่ายหนึ่งอัญเชิญเฟลมาครับ เมื่ออัญเชิญครับจั่ว3ใบ
อันนี้ไม่เลือกแล้วครับเพราะว่าเขาเกินแล้ว
ไปไหนวะ ก็ยังไม่เจอ
ก็ยังไม่เจอ
ใช้เทคครับแท็บ
เลสบวกสัญลักษณ์ลดคอร์ส1เม็ด
ใจหนึ่งครับใบ
ใบ
ใบรอบ
แหว
จั่วใต้กองครับ
เฮ้ย ยังอีกเหรอ
คุณลืมใส่หรือเปล่า
ไม่กูเห็นทุกเกม
ไม่ลืมไม่ลืมเมื่อกี้
เกมที่แล้วก็ขึ้น2 ตัว
1 2โอเคจ่ายหนึ่งครับ
คุณ DCI เด็กหรือยัง
ไม่
จั่ว2ครับแล้วก็บวก1ครับ
ส่วน2ใต้
ต้องได้แล้วล่ะโอ้ย
เออ
อันนี้ว่าง ใช้เทคแท็บครับ
ครับ
ตอนนี้อัญเชิญมาแล้ว1 2
ครบแล้วครับ1 2 3 4
3
ไม่แถบกันเป็นซุปเปอร์ฮิตเลยนะ
จั่วหนึ่งครับ ไม่ชอบแล้วดิ
เอ้ย
เอ้ย โชโครินครับ
เย้
ยิงโซของ
อุระอุระอุระ อุระโชโคลินบ้านเองไง
อ๋อเออนั่นแหละ
อุราเคยาคุโครินนะฮะ
ได้ครับโอเคขุดสองใบจากหลุมขึ้นมือครับ
ครับ
ขุดหนึ่งแล้วก็
อันนี้คือไม่หาต่อแล้ว
หาทำไม
ขุดสองครับ
ได้โปรด
จะตายแล้ว
โดนบ้านพระก็ตายนะ
อืม
ได้โปรดผมสงสารคนตัดต่อแล้ว
โครินครับ
สงสารคนนั่งดูเหมือนกันเนี่ย
คุณนั่งดูคุณดูวันเดียวไงคนตัดต่อดูกี่รอบ
ขออนุญาตนะฮะ
นั่งดูคลิปลิงแล้ววะ <laughs> นั่งดูคลิปลิงฟังซาเบาอะ
ลงกี่ตัว
ฟังลิงดูลิงจริงๆนะเนี่ย
เออแต่เดี๋ยวก่อนไอตัวนั้นยังไงก็ได้โดดใช่ป่ะ
ถ้าออกฟิล
ถ้าออกฟิล
ถ้ามีคนรีฟิล
ถ้าผม refill
เดี๋ยวถ้างั้น
ไม่บังคับ
ต้องไม่โคลินครับตัวนี้
เอาเลย
ผมถอด5เม็ดอะครับ
5 เม็ดเสิร์ฟ
โคลินครับ
เฮ้ย
ทับข้างๆแทน
ใส่มาเอาปัญญา
แล้วก็สูญสลาย
จะดีเหรอเฮ้ย
ไปครับ
โลกม่วงพริกไม่มีฮะโดนใบอยู่
เกินละเกินละ
เกิน ต่อให้เกินต่อให้ไม่เกิน
Attack Step ครับ
มันก็ไปกู
Attack Step ใบนี้บอกว่าถ้าเธอนี้มีการเชิญครบ 4 ครั้งใน
อืม
Attack Step นี้ฝั่งจะใช้นอกบนมือจะไล่การเลขคีย์ไม่ได้ครับ
อืม
ใบนี้เทคเดิม
อีกฝ่ายจะขี้ไม่ได้
ตีครับ
เลคูเลคีห้ามลาย
ใช่เลคูเลคีห้ามล่าครับ
ห้ามขี้
อืม
นอนด้วยใส่
ห้ามขี้ห้ามมีแฟน
จริงครับ ตีอยู่ครับ
ห้ามขี้ห้ามมีคู่
5 เจ็บ
เจมอ่ะเล่นก่อนเดี๋ยวไม่ได้เล่น ไล่จากแฮปครับ
4 เมตรต่ำ
ยิง4เม็ดต่ำ1ตัว
อ่ะซะหน่อย
ได้สักตัวหนึ่ง
ซะหน่อย
คนนี้4 แต้ม
5 แต้ม
5
แฟดไหม
อะไร
แต้ม
ครับ
ไม่ใช่
ไม่แฟดครับ
เข้าไลน์
โอ
โอ้ยใน้ ที่สุด